SJN Online Classroom 2021 Home-Based Learning, Smart Students of Primary 5.
ทักษะสำคัญแห่งศตวรรษที่ 21
ได้ค่ะ แก้วอเมซอนก็ได้ค่ะ เก่งมาก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรเจริญรักษาเพชรป .5/1 เลขที่ 16 ค่ะ วันนี้จะมาทดลองวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการได้ยินเสียงจากแก้ว อุปกรณ์มีดังนี้ เชือก แก้ว แล้วก็เข็มนะคะ วิธีการทำนำเข็มมาเจาะรูที่ก้นแก้ว แล้วนำเชือกมาผูกมัดปมที่ก้นแก้วทั้งสอง วิธีการทดลองนำแก้วใบหนึ่งมาไว้ที่ปาก ส่วนแก้วอีกใบหนึ่งเอาไปไว้ที่หู ทดสอบ 1 2 3 4 5 ค่ะ จากการทดลองนี้ทำให้เรารู้ว่าตัวกลางของเสียงในที่นี้คือเชือกที่อยู่ระหว่างก้นแก้วทั้งสอง จึงทำให้เราได้ยินเสียง ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
Nose do you have?
I have
I have one nose. How many mouths do you have?
I have
I have one mouth. Teacher asks you, we learn about the parts of body already. Teacher asks, we use our eyes to see. We use our eyes to see.
We will learn about listening test. Okay, let's.
It has more than 4 Newton.
So 6 Newton is more than
4 Newton.
4 Newton. Very good. Okay.
Hello everybody, my name is Tanyaporn Kangsamrit. My nickname is Duang Dao. I'm in primary 5/4 from St. Joseph Nakhon Sawan School. After I study Science IEP with the topic of frictional force, I know that there are two types of surface. The first type is rough surface. For example, rocks, pebble, and sandy track. This surface has more friction, so when the ball moves on the rough surface, it moves slower because the size of friction is larger. For me, science is really easy. I can learn from many things around myself. I love and enjoy studying Science IEP. Thank you so much.
对好了吗แปลว่าพร้อมหรือไม่อ่ะพร้อมนะคะ准备好了พร้อมแล้วนะคะ
大家好，我叫ศิรินทาพงษ์ไพบูลย์我在五年级。今天我来说一篇，现在开始。
我来自我叫早我叫ตินราตินชาติหยวนซือหนี่เหาเก๋าซิ่ง วันนี้ผมจะมาพูดคำศัพท์ภาษาจีน มีทั้งหมด 5 คำครับ อีสวายา แปลว่าแปรงฟันครับ เออสีจ่าว แปลว่าอาบน้ำครับ ซันสีโทแปลว่าสระผมครับ ซื่อสีโสแปลว่า ล้างมือครับ อู้หยาเกาแปลว่ายาสีฟันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคำศัพท์ภาษาจีนมีทั้งหมด 5 คำครับ พูดไม่ยากเลยใช่ไหมครับ พี่ๆน้องๆ ยังไงก็ลองไปฝึกพูดกันดูนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ขอขอบคุณครับ เชียร์เชียร์